เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ จากหนังสือ Eat That Frog กินกบตัวนั้นซะ คนเขียนได้เล่าให้ฟังว่าเขามีจุดเริ่มต้นที่ย่ำแย่เอามากๆ มีดีเพียงอย่างเดียวคือเรื่องความกระหายใคร่รู้ที่อัดแน่น เมื่อตอนเด็กๆเขาเรียนได้แย่มาก จนต้องออกจากโรงเรียน โดยที่ยังไม่จบมัธยม จึงต้องไปใช้แรงงานอยู่หลายปีค่ะ พูดง่ายๆก็คือเป็นคนประเภทที่คนส่วนใหญ่เรียกว่าพวกไม่มีอนาคต หลังจากนั้นเขาก็ไปที่เรือส่งสินค้า และได้มีโอกาสออกเดินทางไปเห็นโลกกว้าง ในช่วง 8 ปีที่เขาเดินทางและทำงานรอบแล้วรอบเล่า จนในที่สุดเขาก็ได้ไปเยือนประเทศต่างๆกว่า 80 ประเทศใน 5 ทวีป พอเขาออกจากการที่ไปอยู่บนเรือส่งสินค้า เขาตกงาน เขาก็เลยมาเป็นนักขาย ตระเวนเคาะประตูไปตามบ้านและมีรายได้จากค่าคอมมิชชั่นล้วนๆ ในการขายแต่ละครั้ง เขาต้องใช้ความพยายามเลือดตาแทบกระเด็น จนวันหนึ่ง เขาเริ่มมองไปรอบตัวและตั้งคำถามว่า ทำไมคนอื่นๆถึงทำได้ดีกว่าเรา จากนั้นเขาได้ทำบางสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ก็คือเริ่มถามบรรดาคนที่ประสบความสำเร็จว่า พวกเขาทำงานและหาเงินมากกว่าเขาได้อย่างไร เขาทำตามคำแนะนำที่ได้มา และเชื่อไหมคะว่ายอดขายของเขาพุ่งพรวด ในที่สุดเขาก็ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย และก็ยังได้ใช้กลวิธีเดิม โดยถามบรรดาผู้จัดการที่ประสบความสำเร็จว่าพวกเขาสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้อย่างไร อันนี้เอเคยฟังโค้ชท่านหนึ่งนะคะ พูดไว้เหมือนกันว่าตอนแรกเลยเขาเป็นแบบนี้เลย ในเรื่องของการขาย ยอดขายไม่ดีเลยค่ะ แล้วก็เขาเป็นคนขายรถยนต์นะคะ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาทำไมเขาถึงขายไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นกับเขา แล้วตอนนั้นเขาก็ไปคุยกับเพื่อนคนที่ขายไม่ได้เหมือนกัน เพื่อนก็บอกเนื้อสงสัยจะเศรษฐกิจไม่ดี หรือโน่นนี่นั่นไม่ดี ก็จะอ้างไปทุกอย่างเลยค่ะ แต่เขาก็เอะใจว่า แล้วทำไมคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ขายเก่งๆ เป็น top sales ทำไมเขาถึงขายได้ เกิดอะไรขึ้น เขาก็ได้เข้าไปถามค่ะ เข้าไปถามรุ่นพี่ที่ขายเก่งๆ ว่าพี่ทำยังไงหรอ พี่ถึงขายดีขายเก่ง หลังจากนั้นรุ่นพี่คนนั้นก็ได้บอกวิธีค่ะ เขาก็ทำตามค่ะ ทำให้ยอดขายของเขาพุ่ง พุ่งเลยค่ะ จนเขาสามารถที่จะเป็น top sales เหมือนกับรุ่นพี่คนนั้น คำตอบก็คือถ้าเราอยากที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ มั่งคั่งและร่ำรวย จงเอาตัวเองไปอยู่กับพลังงาน แบบนั้นค่ะ จงใฝ่รู้และถามค่ะ ว่าเขาทำยังไง มหาเศรษฐีหลายคน เขาทำกันแบบไหน กระบวนการเรียนรู้และนำมาปรับใช้กับตัวของเราเองค่ะ ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้ โดยการที่ เราก๊อปปี้คนที่เขาสำเร็จ เขาทำกันแบบไหน เขาทำกันอย่างไร ทำตามจนกว่าจะได้ผลลัพธ์แบบเดียวกันค่ะ ก๊อปปี้จนกว่าได้ผลลัพธ์แบบเดียวกัน จงเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ แล้วคุณจะเป็นแบบนั้นค่ะ จงไปอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เป็นกำลังใจให้นะคะ เอก็จะเอาบทความดีๆ จากการที่เออ่านหนังสือมาสรุปให้ฟัง แง่คิดดีๆนะคะ มาเล่าให้ฟังในทุกๆวันนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ ช่องโค้ชA สอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money